หุ้นของ Rocket Lab ตอนนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยราคาวิ่งขึ้นไปไม่หยุดเลย แต่อีกด้านหนึ่งตัวเลขผลประกอบการกลับน่าเป็นห่วงซะงั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ โห ลองดูตัวเลขนี้สิครับ ในรอบ 52 สัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นของ Rocket Lab พุ่งขึ้นไปถึง 466%ครับ เป็นตัวเลขที่แบบสุดยอดมาก แล้วก็ทำให้หลายคนหันมามองเลยทีเดียว แต่ในเวลาเดียวกันนี่คืออัตรากำไรของบริษัทครับ ติดลบไปถึง 43%เห็นไหมครับว่าตัวเลข 2 ชุดนี้มันดูขัดกันเองอย่างแรงเลย ซึ่งก็นั่นแหละครับ มันทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมา เอ๊ะแล้วตกลงอะไรที่มันขับเคลื่อนราคาหุ้นให้สวนทางกับผลประกอบการขนาดนี้ ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยหาคำตอบกันครับ ว่าเรื่องราวที่แท้จริงของบริษัทนี้คืออะไรกันแน่ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย เพื่อที่จะได้เข้าใจภาพรวมทั้งวิสัยทัศน์ของบริษัท แล้วก็แรงส่งมหาศาลที่ทำให้หุ้นตัวนี้พุ่งทะยานอย่างที่เห็น นี่คือหัวใจของภารกิจเขาเลยนะครับ คือเขาไม่ได้มองว่าตัวเองแค่ส่งจรวด แต่เป้าหมายใหญ่กว่านั้นคือการเปลี่ยนเรื่องอวกาศ จากที่เคยเป็นโครงการวิทยาศาสตร์ยากๆ ซับซ้อน ให้กลายเป็นธุรกิจที่ใครๆ ก็เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ขยายตัวได้จริง กราฟนี้ยิ่งตอกย้ำความร้อนแรงเข้าไปใหญ่เลยครับ ไม่ใช่แค่ 466%ในรอบปีนะ แต่แค่ตั้งแต่ต้นปีนี้หุ้นก็บวกมาแล้ว 150%พอเห็นการเติบโตที่มันชันและเร็วขนาดนี้ แน่นอนครับคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วมันจะยั่งยืนได้จริงเหรอ และนั่นแหละครับคือประเด็นสำคัญ คือเราจะมองแค่ราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมองให้ลึกลงไปที่ตัวธุรกิจจริง ๆ ว่าเอ๊ะ มันมีอะไรที่แข็งแกร่ง พอจะมารองรับการเติบโตนี้อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ในส่วนนี้แหละครับเราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วโมเดลธุรกิจของ Rocket Lab มันครอบคลุมและยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลย ซึ่งนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้เราเข้าใจมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทนี้ กลยุทธ์ของพวกเขาก็คือเป็น one stop shop ของวงการอวกาศเลยครับ คือสร้างระบบนิเวศของตัวเองขึ้นมาที่ลูกค้าสามารถเดินเข้ามาที่เดียว แล้วจบทุกอย่างได้เลย ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเจ้าอื่นอีก โมเดลธุรกิจของเขาเนี่ยสรุปได้ในภาพนี้เลยครับ มันคือระบบนิเวศที่ครบวงจรจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกคือการออกแบบและสร้างดาวเทียม ตามมาด้วยการปล่อยและนำส่งขึ้นไปบนอวกาศ และสุดท้ายคือการบริหารจัดการตอนที่มันอยู่ในวงโคจร ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันทำให้กระบวนการที่เคยซับซ้อนกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าไปเลย แต่สิ่งที่อาจจะสำคัญกว่าแค่โมเดลธุรกิจที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยก็คือความไว้วางใจจากลูกค้ารายใหญ่ครับ การที่องค์กรระดับโลกอย่างนาซาหรือกองทัพอวกาศสหรัฐเลือกใช้บริการ มันไม่ใช่แค่เรื่องการตลาดนะครับ แต่มันคือการการันตีเลยว่าเทคโนโลยีของบริษัทนี้เนี่ยของจริง เอาละครับ มาถึงส่วนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้ว นี่คือปัจจัยในอนาคตที่อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง และเป็นเหตุผลหลักเลยครับที่ทำให้นักลงทุนฝั่งที่มองบวก ยอมเดิมพันกับบริษัทนี้ ภาพนี้คือหัวใจสำคัญของอนาคตบริษัทเลยครับ ด้านซ้ายคือจรวดอิเล็กตรอนที่เป็นเหมือนม้างานหลักในปัจจุบัน แต่ทางขวานั่นคืออนาคตครับ จรวดนิวตรอนที่ถูกออกแบบมาให้นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งความสามารถนี้แหละครับ คือตัวเปลี่ยนเกมของอุตสาหกรรมอวกาศยุคใหม่อย่างแท้จริง และนี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ การนำจรวดกลับมาใช้ใหม่ได้เนี่ย มันคือหัวใจของการทำกำไร และความสามารถในการแข่งขันในอุตสาหกรรมอวกาศยุคนี้เลย พูดกันให้ชัดๆเลยก็คือ ความสำเร็จของโครงการนิวตรอนแค่โครงการเดียวเนี่ย อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่พลิกอนาคตทั้งหมดของบริษัทนี้ไปเลยก็ได้ครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูการถกเถียงหลักระหว่างนักลงทุนกันบ้าง เป็นการปะทะกันระหว่างความเชื่อมั่นในอนาคตของฝั่งที่มองบวก กับตัวเลขทางการเงินจริง ๆ ในปัจจุบันที่มันก็ดูน่ากังวลอยู่ ข้อมูลชิ้นนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ จะเห็นว่าผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ถึง 72%คือกลุ่มที่เรียกว่า Smart Money หรือนักลงทุนสถาบัน ซึ่งคนกลุ่มนี้มักจะมองเกมยาวครับ การที่พวกเขายอมเข้ามาลงทุนในหุ้นตัวนี้ มันก็บอกเป็นนัยยะว่าพวกเขาน่าจะมองเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ ตารางนี้สรุปสงครามความคิดของนักลงทุนได้ดีที่สุดเลยครับ ฝั่งที่เชียร์หรือฝั่งกระทิงเนี่ยก็จะบอกว่านี่คือบริษัทแห่งอนาคต มีเทคโนโลยี มีแนวทางชัดเจน แต่อีกฝั่งหรือฝั่งหมีก็จะชี้ไปที่ตัวเลขในปัจจุบันว่า ราคาหุ้นมันแพงเกินไปหรือเปล่า แล้วกำไรก็ยังติดลบหนัก นี่คือการต่อสู้กันระหว่างความฝันในอนาคต กับความจริงในวันนี้นั่นเองครับ เดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปแก่นหลักกันว่าการลงทุนใน Rocket Lab หน้าวันนี้ มันคือการเดิมพันกับอะไรกันแน่ แล้วไม่ใช่แค่นักลงทุนสถาบันนะครับ แม้จะมีความเสี่ยงอยู่ แต่นักวิเคราะห์จาก Wall Street ส่วนใหญ่ก็ยังคงแนะนำซื้อ แล้วก็มองว่าราคาหุ้นยังมีโอกาสไปต่อได้อีกไกล ซึ่งมันก็สะท้อนว่าเรื่องราวแห่งอนาคตของ Rocket Lab เนี่ยมันน่าเชื่อถือพอสมควรในสายตาของผู้เชี่ยวชาญ สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันสรุปได้ง่ายๆ แค่นี้เลย การลงทุนใน Rocket Lab วันนี้ก็คือการเดิมพันว่าบริษัทจะสามารถทำตามแผนที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาได้สำเร็จหรือเปล่า แค่นั้นเลยครับ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันครับว่า Rocket Lab จะกลายเป็นบริษัทที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับอุตสาหกรรมอวกาศได้สำเร็จหรือไม่ ซึ่งคำตอบนี้มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้ครับ